จืดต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 ืดโอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมได้อยู่ผมโดยการโอเคนะฮะกับเกมที่มีชื่อว่า ชื่ออะไรนะโอเค <laughs> พูดเล่น Home Sweet Home นะฮะแหมใน episode 1ของมันนะครับก็เอาง่ายๆภาคแรกนั่นแหละฮะและแน่นอนนะครับว่านี่เป็นตอนที่2แล้วนะฮะเราก็มาเล่นกันต่อเลยกันนะครับมาผมจำได้ว่ามันจะมีกุญแจอยู่นี่ นี่ไงโอ้โห ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่คือแบบนั่งหากันให้ควักนะฮะว่ามันให้ทำอะไรนะครับ <laughs> แต่รอบนี้เรามาแบบ ผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่า <laughs> มาถ้าผมจะไม่ผิดเราต้องไปที่ห้องของเจนนะฮะ แล้วมันอยู่ตรงไหน แถวนี้แหละ นี่ปะ แบบ บอแมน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  ห้องนี้แหละ เอาเปิดสิ ปึ๊บ ถูกต้องด้วย
พี่ติมเข้ามาทำไมเนี่ย
ทำอะไรอยู่ ดึกแล้ว
เขียนไดอารี่อยู่
เฮ้ยขออ่านหน่อยดิ
ไม่เอาติมอ่ะนี่ของส่วนตัวนะออกไปเลยออกไปเลย
โอเค รีบมานอนแล้วกัน
โอ้ว้าว
เฮ้ย นี่มันไดอารี่ของเจนนี่
โอ้ และนี่ก็น่าจะเป็นหน้าเจนนะครับ โอ้โห แต่ว่าเขาเบลอหน้าติมไว้นะฮะ มาเดี๋ยวเรา ตามสไตล์นะฮะขี้เสือกเราต้องมาส่องไดอารี่กันซะหน่อย ให้เวลาเด็กแว้นขับผ่านนะฮะเมื่อกี้ <laughs> ผมเลยเงียบไปสักพักหนึ่งโอเคเรามาเริ่มอ่านกันนะครับโอเคด้านหน้า เหมือนอาการเราจะแย่ลงแล้วนะคิดว่า เดี๋ยวก็เห็นนั่นเห็นนี่ตาฝาดเอาหนักมากๆเลยอ่ะหนักจนคิดว่ามีใครสักคนอยู่ในบ้านก็ไม่รู้บางทีก็คิดว่ามีใครกำลังจ้องมองเราอยู่จากในบ้านทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนแถมเรารู้สึกแปลกๆกับบางสิ่งในห้องใต้บันไดอีกด้วยให้ตายสิฉันจะเป็นเอาหนักแล้วนะยายเจนเธอควรดูแลตัวเองให้มากกว่านี้เพื่อติมสิ เราก็แปลกเนอะบ่นตัวเองในไดอารี่ซะงั้นอ้าว <laughs> มาหน้าหลังนะครับ ว่าไปตอนนี้เองติมก็ยังไม่กลับบ้านเลย เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวจะไปไหนก็ยังไม่ได้ไปด้วยกันเลยอ่ะเราคงต้องหาวันชวนติมไปทำบุญด้วยกันแล้วต้องสักวันน่ะนะอะไรๆมันอาจจะดีขึ้นหลังจากที่เราทำบุญก็ได้ เครื่องหมายคำถามแบบนี้สงสัยสินะโอเค จบเรียบร้อยนะฮะ ไป เราก็จะมีอะไรอีกเนี่ย โอ้โหเหลือจะเชื่อมีเรื่องเล่าต่อนะครับไดอารี่ของเจน ดูสิด้านหน้านะฮะ มีเรื่องอยากเล่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขแบบสุดๆเลยว่ะเพราะในที่สุดเราทั้งคู่ก็มีบ้านเป็นของตัวเองจริงๆแล้วจะบอกว่าต้องเป็นบ้านของติมแหละเพราะว่าติมพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้บ้านหลังนี้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของติมเลยโอเคนะครับหน้าหลัง ติมยังบอกเราด้วยแหละว่าบ้านหลังนี้ติมให้เป็นของขวัญครบรอบแต่งงาน1ปีของเรา2คนหวานใช่ไหมล่ะ ถึงอย่างนั้นก็ต้องขอบคุณทีมจริงๆนะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็รักมากเช่นกันประมาณนี้นะฮะ โอ้โห เยี่ยม เอาซะซึ้งเลย อันนี้ก็ น่าจะเป็น โอ้ห้องนอนนะฮะ โอ้ยทำไมมัน รกเลอะเทอะแบบนี้อะเนี่ย ไปดีกว่าฮะ แม่ นี่ไงมาห้องมันก็จะมี ได้ออกมาแบบนี้นะฮะ โอเคเฮ้ยผมอยากปิด motion blur เกมนี้มากเลยอ่ะ นี่ไง โอเคครับท่านผู้ชม นับ 1 2 3 พร้อมผมนะฮะ เราจะเข้าประตูกันแล้วนะฮะ let's go
เจน
โอ้โห <laughs> ท่านผู้ชมฮะ แม่เหมือนไอ้ประตู เอ้า
เจน นั่นเจนเหรอ
ต้องใช่แล้วจังหวะนี้
เสียงน่าจะอยู่ไม่ไกล
แม่ เราต้องตามหาเจนนะฮะ เธออาจจะอยู่ที่นี่ โอเค เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย โอ้โอ เราก็รู้กันดีนะครับท่านผู้ชมใครที่เคยดูเกมนี้มาแล้ว ว่ามันคือตัวอีหยังนะฮะ ไปครับไปกันต่อ เราจะไม่สนใจเสียงเมื่อกี้นะฮะ มันก็พูดตามผมนะครับท่านผู้ชมคิดไปเองนะฮะ คิดไปเองเมื่อกี้มันไม่ได้มีเสียงอะไรเลยคิดไปเองนะฮะ ไปอีกนิดเดียว เดินฮะ อึ๊บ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 จะถึงละโอ้โห มืดมาก ได้ละ วิ่งครับ เอ๊ะอันนี้เหมือนต้องขึ้นด้านบน เอ้า เปลี่ยน feel บรรยากาศกลายเป็นบ้านไม้แล้วนะฮะ โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย โอ้โห รูปคุณทวด ทวดใครต่อทวดใครไม่รู้นะฮะ อันนี้อะไร กำแพงที่ขีดเขียนด้วยชอล์ก3สี สื่อถึงอะไรสักอย่าง ซ้ายไล่ไปขวา ลองดูสิ สมมุติ 1 2 3 4 5 6 7 เอ้ามันเป็น 7 นี่วะ 7อ่ะ เอ้า ได้แล้วครับ 764 ครับท่านผู้ชม ดูจากซ้ายมาขวานะฮะ นับตามเลขไอ้ที่ว่ามันอยู่ตรงนั้น โอเค <laughs> มาเล่นอีกรอบก็ยัง <laughs> แม่ puzzle มันดูไม่มีอะไรนะ แต่เราแบบ เราแบบประมาทไปเองนะฮะ เอารหัสอันเก่ามาใส่เหลือจะเชื่อ เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห บ้าน อ้าว ตรงนั้นมีแสงอะไรไม่รู้ฮะ แม่ เอ้า ว่า โอ้โห ว่าไงครับพี่ อุ้ยชิดชิดชิด Predator ครับท่านผู้ชมอย่าคิดมากครับมันก็แค่ Predator <laughs> พูดตามผมนะฮะทุกท่านจิตปรุงแต่งนะครับมันไม่มีอะไรเลยแบบ บ้านพวกนี้ก็ดูปกติมากนะครับ
สถานีข่าววิทยุกระจายเสียงท้องที่จังหวัดยโสธร
ไม่ไงคือมันเป็นระบบเปิด auto นะครับท่านผู้ชม
ได้รับรายงานล่าสุดจากผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองยโสธร
เนี่ยคือแบบ ขึ้นบ้านมาก็
ถึงการวางแผนการจับกุมกลุ่มนักซิ่งรถจักรยานยนต์ในเขตทางหลวงจังหวัดยโสธรโดยเบื้อง
เอาง่ายๆสั้นๆนะฮะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นและเด็กแว้นใต้ตามนั่นนะฮะ แล้วไปไหนต่อเนี่ย อุ้ย เฮ้ย ทุกอย่างถูกเปลี่ยนไป จริงๆแล้วอันนี้คือแบบว่า คือบ้านมันมีหลายชั้นไงคือแบบตรงนี้ก็คือจะต้องพูดว่าไงดีฮะท่านผู้ชม <laughs> มันมาได้อย่างไรอันนี้ผมก็ไม่รู้ที่แน่ๆตรงนี้มีหนังสือพิมพ์นะฮะ แว็บ อะไรอะ โจรใจบาปทุบทำร้ายซ้ำปล้นทรัพย์แม่เฒ่าเพื่อนบ้านเล่ามีเสียงดังโวยวายในคืนก่อเหตุเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาสภ.ภูธรเมืองยโสได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้านว่านางจินดามณไพบูลย์วัย 60 ปีถูกทำร้ายจนหมดสติอยู่ภายในบ้านพักของตัวเองเบื้องต้นเพื่อนบ้านได้นำตัวนางจินดาส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงแล้วก่อนหน้านี้ทางตำรวจสืบทราบเบื้องต้นว่าการลงมือครั้งนี้คนกระทำการลงมือมีมากกว่า 3 คนโดยมีนายพิชัยมานะไพบูลย์อ้าวนามสกุลเดียวกันซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆของนางจินดามีส่วนร่วมในการปล้นทรัพย์ครั้งนี้ด้วยอ่านต่อหน้า 13 ชัดเจน <laughs> ไอ้เคียนี่ อะไรอ่ะ เปิดอุ้ยชิด อะไรอะไรคุณไม่พอใจผมเหรอ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่พอใจกันก็บอกดีๆสิ แม่ เอ้ยเราก็แค่อยากไปต่อนาย ฮึบเมื่อกี้ไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมมันเป็น Predator อย่าคิดมาก โอ้โห เวสซิ่งขับ ชัดเลย โอ้โหแว้นแน่นอนชัดเลยเฮ้ย อะไรอะ โล่งฮะ อ้าวเปิดไม่ได้ เอ้า เฮ้ย เฮ้ยคุณอย่าเล่นเหลี่ยมนี้กับผมสิ ผมแบบไม่ชอบเลยนะ อ้าวมันเปิดไม่ได้อุ้ยชิส โอ้ยตุ๊กแกบ้านนี้ตัวใหญ่จังวะโอ้ยอย่าคิดมากครับท่านผู้ชมมันก็แค่ตุ๊กแกนะครับ แม่ก็แค่ตุ๊กแกอาจจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเมื่อมันอยู่ในภูมิภาคที่มันแบบอากาศร้อนนะครับมันก็เลยอาจจะแบบตุ๊กแกเลยแบบอาจจะตัวใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะฮะไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชมไปกันต่อดีกว่า <laughs> กูรู้สึกกูยิ่งพูดมันยิ่งหลุดโลกไปดีกว่านะครับไม่มีอะไรเลยเนี่ย คิดเป็นล้วนๆนะฮะ แวบไม่มี โอเคนะฮะ มาออกไปเลยดีกว่า สวยงาม อุ้ย โอ้ยเป็นคนมีมารยาทให้ซะด้วย ปิดประตูให้ซะด้วย
หลาย
<laughs> มีมารยาทจริงๆ
ฟังไว้
อะไรอ่ะ
การที่เรากระทำไม่ดีต่อคนอื่น ต่อบุพการีก็ตาม
โอ้โหธรรมะ เรียบร้อยมึงจะ
ต่อเพื่อนฝูงก็ตาม ทำร้ายผู้มีพระคุณก็ตาม
ครับ
หรือแม้กระทั่ง ลักเล็กขโมยน้อย
กำลังจะพูดถึงไอ้เมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย
สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้ชาวบ้าน
ผมหวังว่าจะไม่มีใครใช้บริการอย่างที่ลุงพูดมานะ
พอตายไป ก็ต้องเกิดเป็นสัมภเวสี
เอ้าเฮียไปเนี่ยว้าจอย ไม่นะรีบเดินเกิน โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ก็ได้มีการ <laughs> เกมไปแล้วหนึ่งครั้งนะฮะแม่ผมรีบไปหน่อยว้าจอย เจอกันอีกแล้วนะพี่สวัสดีครับ ว่าไง โอ้ยอุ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 ้ย โอ้โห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 เขาจะเอาเราให้ได้ครับท่านผู้ชม แล้วพี่จะให้ผมไปยังไง โอเคจังซีคือให้ผมไปแม่นบอผมไปไปเด้อ Let's go ไปครับท่านผู้ชมอ้าว โอ้โห ใช่ไหม นั่นผมเห็นใช่ไหมนั่น เฮียทั้งตูดทั้งไข่ โอ้โหพระเจ้าแหม่ภาพติดตาเลยทีเดียว ไปฮะท่านผู้ชมเฮ้ย อะไรอะ อะไรอะอะไรอะ คิดเองโทษทีโทษที <laughs> นึกว่าจะมีอะไร jump scare รอเราอยู่ในห้องน้ำนะฮะสงสัยผมเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายเกินไปนะครับท่านผู้ชม อ้าวไม่ได้ทางนี้ โอเคงั้นก็ทางนี้จุ๊บครับโอ้โหกูเห็นแล้ว ว้ายเฮ้ยจิ๊บนี่หมอบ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  step ผมดีพี่ step ผมดีนะ step ผมดีนะ โอ้ยโอ้โห พีเนเตอร์ อย่าเนียนนะพี่อย่านะอย่านะอย่าหันกลับมานะไม่เอานะผิดกติกานะพี่โอ้โห ไปสิครับรอไปท่านผู้ชมเอาชิดมึงอะไรเนี่ย เฮ้ยตุ๊กแกอย่ามายุ่งดิ นานแหวะสวยโอเคมันไปแล้วครับท่านผู้ชม ไปง่ายจังว่านอนสอนง่ายอย่างนี้สิโอ แม่งเอ้ยกูเพิ่งชม ว้ายระวังระวังระวัง โอ้โห ให้ ไปเหอะพี่ได้โปรด จังสั้นแหวะ ค่อยคุยกันง่ายหน่อยฮะ โอ้โหมันดูไม่พักเลยท่านผู้ชม กูไปวะครับปั๊บปั๊บนี่เอ้าไอ้เหี้ยกูไปวะครับกูไปวะครับกูไปแล้ววายวาย Predator อ้าว Jesus Christ เมื่อกี้เอาพลาดครับท่านผู้ชม โอ้โห แล้วคือเกมมันไม่ปานีเลยครับท่านผู้ชมดูให้ <laughs> ดูมันให้มาเริ่มโอ้โหเริ่มโคตรไกล พระเจ้า ฉันไปดีกว่า โอ้โหเสียง เซอร์ราวมาเลย ใจเย็นฮะ เราต้องเล่นแบบใจเย็นครับ โอ้โห ไม่เอานะไม่เอานะอย่าผิดกติกานะอย่าเพิ่งหันมานะ ไม่เอานะ โอเคกูไปต่ออุ้ย ว่าไงตุ๊กแก <laughs> ตุ๊กแกรักแป้งมากมาอีกแล้ว โอเคมึงไปละมาถึงตรงที่ว่าผมพลาดนะฮะ มาขอใหม่ขอใหม่ ฮึบหมอบก่อน โอเคไม่เห็นนะไม่เห็นนะพี่ ไม่เอานะ อย่าเกรียนนะอย่าเกรียนนะอย่าเกรียนนะไม่เอานะเอ้าโอ้ยเชี่ยมันเห็นได้ไงวะ ไปละ เห็นเปล่าเห็นเปล่า ไม่คิดไปเองคิดไปเองหนุ่ม หนุ่มคิดไปเองหนุ่ม เฮ้ยโอ้โหดูมัน ดูเธอทำ <laughs> โอ้โห โอ้โห ดูไม่พักเลยพี่ ดูไม่พักเลยนะ แม่ เหลือจะเชื่อ ไปสิ เอออย่างนั้นแหละกูซิ่งกูซิ่งกูซิ่ง yes yes อ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้แดกเฮ้บรอย อ้าว ข่าวมาอีกแล้วฮะ ชั้น3โอเคตรงนี้มีอะไรอุ้ยเสียง เจน เจนจ้าพี่มาแล้วจ้าอันนี้เปิดไม่ได้ตามสเต็ปอันนี้มีอะไรขอดูหน่อย ช่วงนี้ผมต้องเข้าเข้าออกออกชั้น3ช่วงดึกๆบ่อยๆถ้าไม่ได้เอากุญแจมาคืนผมจะใส่ไว้ในตู้เซฟห้องร้อยเวรนะครับ รองสารวัตรบัญชาโอเคขอบคุณ <laughs> ขอบคุณที่คุณทำให้เราต้อง เหนื่อยไปเอากุญแจเพิ่มนะขอบคุณมากขอบคุณมากแหมมันเป็นอะไรที่ผมต้องการจริงๆ <laughs> โอเคชั้น1เอ้าเปิดสิพี่ นั่นแหละสวย ไปครับท่านผู้ชม let's go เอา เฮ้ย อ้าว ว้ายว่าไงตุ๊กแก <laughs> เราก็รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็อยากที่จะเจอนิดหน่อยอะนะ ไปครับท่านผู้ชม ไปกันต่อฮะ Let's go ผมเชื่อว่า ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะให้เราขึ้นมาเอาของบนนี้ นี่ไงความจำดีเหลือเกิน ไปฮะต่อไปเป็นจุดที่ผมคิดว่าผมน่าจะติดอีกรอบหนึ่งนะฮะ แม่นี่ไงห้องร้อยเวร มา โอ้โหเสื้อ ท่านผู้ชมดูเสื้อสิฮะ บ่งบอกเลยนะครับว่าสะอาดมากแม่ล้างมาเลย <laughs> นี่อะไรขอดูหน่อย080109นี่น่าจะเป็นรหัสนะฮะ080109โอเคจัดไป08อ่ะ ชิบหาย <laughs> แล้วมันยังไงอะเนี่ย08ก็ มาครับท่านผู้ชม ลองอีกครั้งหนึ่งนะฮะ30ปวดหัวเว้ย เอ้า โอ้ย <laughs> ยากพูดตรงนะ puzzle นี้ยากมากครับท่านผู้ชม08มันก็คือ30 01มันคือ60 09มันคือ10กูเหลือจะเชื่อ <laughs> แม่ง puzzle โคตรยากนะฮะท่านผู้ชมเอาซะผมติดอยู่ตรงนี้นานนานเลย แม่ puzzle พี่ก็ยากจริงๆไปครับ แม่ ประตูนี้ไหม โอเคประตูนี้ไปได้ ห้องของกลางนะฮะ ปึ๊บ นี่ไป นี่โอเคมานี่ ขัน แม่ แอบโหลดฉากหรือเปล่าเนี่ย ทางไหนนอ นี่เปล่า เอ๊เห็นห้องน้ำแล้วใจไม่ดีไปดีกว่าฮะ อ๋อก็คือทางนี้มันก็แค่ขันออกมานี่เฉยๆไม่มีอะไรนะฮะ โอเคน่าจะเป็นอย่างนั้นไม่น่าจะมีอะไรนะครับรีบกลับไปดีกว่า ไป แม่แต่จริงๆ puzzle เมื่อกี้เอาซับ โอ้โหเสียงมาเว้ย บ่งบอกว่ามันอยู่ใกล้ๆ เป็นคนมีมารยาทอีกแล้วปิดประตูให้เว้ย โอเคฮะไป let's go
นั่นเจนใช่ไหม
เอา เจน เฮ้ยมีอะไรคุยกันก่อนได้หรือไม่ คนที่ผ่านไปใช่เจนหรือเปล่าต้องรีบตามหา โอเค เปิดแอร์อยู่เปล่าไม่ได้เปิด แวบโอ้โห ไม่มีนะไม่มีอะไรนะ อย่าเนียนนะพี่ไม่เอานะ นี่ไปไหน อ้าวเจนหาย แล้วหายไปไหน แล้วนี่คือเราต้อง ทำอะไรเนี่ย อ๋อผมจำได้ละ กดนี้ปะ ใช่จริงด้วย แล้วนี่ก็จะหย่อนลงไปนะฮะ โอ้โหอยากให้มันมี <laughs> ปิด motion blur จังมันปิดตรงไหนนะผม แหมดูไม่เห็นจริงนะฮะ
สถานีข่าววิทยุกระจายเสียงท้องที่จังหวัดยโสธร
อ้าวข่าวมาอีกแล้วครับ
รายงานข่าวการไล่ล่าจับ
คนยโสอย่างนั้นเหรอ แหมใกล้ๆผมเลย <laughs> อุ้ย เอเวนนั่นนายเหรอ <laughs> เราต่างรู้กันดีนะครับท่านผู้ชมว่ามันคือเสียงอะไร เรียบร้อย โดดลงไปเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> ขี้เกียจลงบันไดนะฮะ ไป let's go เสียวแบบเชือกคานด้านบนรับน้ำหนักไม่ไหวอะแบบทุบลงหัวเรานี่ไงกูว่าแล้ว เว้ยปุ๊บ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 กูไปแล้วไม่เห็นไม่เห็นน้องไม่เห็นไม่มีไม่มีไม่มีคิดไปเองคิดไปเอง จิตปรุงแต่งพี่จิตปรุงแต่ง พี่คิดไปเองพี่โอ้โห มันยังอยู่ฮะ ไปยัง ไปแล้วไป เดินตามดูอุ้ยแม่งเหลี่ยมแม่งเหลี่ยม มีการหันกลับมาดูนะฮะ แม่งเหลี่ยม โอ้โห ไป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  วายกูไปแล้วหมอบหมอบอ้าไม่ได้ ท่านผู้ชมฮะ ผมคิดว่าผมน่าจะต้องวิ่งลุยไปเลยนะฮะ โอ้โหไม่งั้นเสียเวลามาก โอ้คือผมแบบ มอง มองฉันมองเธออยู่ ยังไงยังไง โอ้โห มันต้องวิ่งใส่ไปฮะท่านผู้ชม รออย่างเดียวไม่ได้อ่ะนี่แหละจังหวะมาละ แม่งเอ้ย โอ้ยตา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 ยอีโตอีโตอีไต ปึ๊บ ไม่เห็นนะ อย่านะ ฉันไม่ได้มาไกลขนาดนี้เพื่อที่จะให้นายตุ๋ยหรอกนะเอ้ามันติดไว้ อีกนิดเดียวฮะ โอ้โหแล้วทางแม่งโคตรไกล กูเหลือจะเชื่อไป วายไม่เอานะปุ้ย ตืดตืดตืดเมื่อกี้นี่คือแบบตืดตืดตืดเลยอะ <laughs> ไป มันส่องมันส่องมันส่องส่องส่องไม่หยุดเลย พี่ก็ แหม่ไอ้ก็ แม่ ไอ้ก็ส่องไม่หยุดเลย โอ้โหว่าจะไปยังไงเนี่ยด้านหน้ามันก็เหมือนจะติดนะฮะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง กูจะลองกับมึงดีไหม เนี่ยจะไปยังไงมันติด ผมว่าคนเราต้องเสี่ยงนะฮะ ปึ๊บได้อยู่ กูไปแล้ว let's go ผ่านนะเว้ย เย้อุ้ยชิส เชี่ยไปเนี่ย เฮ้ยพี่ไม่เอาดีผิดกติกานะผมผ่านแล้ว ไม่เอางี้ดีโอ้โหเป็นนอกกฎนะ เอ้าเจน เฮ้ยไปฮะตาม เอ้าอันนี้อะไรอะ เปรตสัมภเวสีผู้หิวโหยที่ติดอยู่ในช่วงบ่วงกรรมของตนเองบนโลกมนุษย์ นำอาหารไปวางบนโต๊ะภาชนะนู่นนี่นั่นนะครับแหม่ก็บ่งบอกพิธีกรรมอะไรสักอย่าง อะไรอ่ะ เอ้าเจน
เจน
ไม่เจนอย่าตามมา
เจนนี่ผมเอง
อย่าเข้ามา
เอ้า พีเนเตอร์มาจากไหนเนี่ย โอ้ Jesus แล้วแม่งเด็กแว้นมาพอดีฮะเมื่อกี้ท่านผู้ชมโอ้โหต้องหา โอ้โหต้องหาทางทำให้เป็ดสงบลงนะฮะด้วยเครื่องเซ่นไหว้จัดไป จัดไปอ้า อุ้ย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 หมอบก่อน หมอบได้โล่ ต้องหาทางนะฮะทำให้เป็ดสงบ เอ้า เราจะรู้ได้ไงเนี่ยว่ามันมองเราอยู่หรือเปล่า พระเจ้า เหมือนตรงนี้ต้องห้ามยืนนะเปล่าผมไม่มั่นใจนะฮะ ลองย่องๆไป นี่ไง มุดเข้าใต้โต๊ะได้ไหม นั่นไง แม่งเอ้ยจะให้กูมุดเข้าใต้โต๊ะก็ไม่บอก แป๊บนึงวางก่อน วางไม้ขีดก่อนได้ไหมไม่ได้ <laughs> บังคับวางหมดโอ้โหมาเป็นมือ ไปครับ อ๋อก็คือไอ้ตัวนี้มันต้องนั่งตลอดสินะ อุ้ย ไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปนะ เอ้าตัวเราทะลุไม้ อุ้ยแม่ง รีบไปฮะ เอ้ยนี่แหละใช่เว้ย โอ้โหแล้วเครื่องเส้นมันไปไหนวะ มันจะอยู่แถวโอ้ยเสียง เอ้าไอชิบหาย โอ้โหมีการเอาโต๊ะเราออกไว้เหรอ เออนั่นไงเจอละ คำถามคือผมจะไปยังไง โดยที่ไม่ให้มันเห็น ปิดไฟฉายปิดไฟฉาย เห็นเป้าเห็นเป้าไม่นะไม่ออกไม่ออกเออ เสียง ให้ผมผ่านดีๆไม่ได้เลยใช่ไหมพี่ ในนี้มีอะไร กุญแจ สวยแล้วเสียงมันมาพอดี บ้าจริง แล้วเครื่องเส้นอีก มันต้องมีอีกชุดนึงอ่ะมันอยู่ไหนวะ อุ้ย เปิดไฟฉายเหมือนมันเห็นนะฮะ ตรงนั้นเปล่า ไปดูก่อนนะฮะ มึงก็ แม่ไอ้ก็ แม่ปล่อยผมสักวิไม่ได้เลย กูไปแล้ว <laughs> ไม่สนผมไปแล้วพี่ ในนี้มีอะไร อ๋อนี่ไง โอเคฮะกุญแจมาใช้ตรงนี้ ได้ทูบฮะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไททันเหมือนไม่พอใจเราฮะอุ้ยอุ้ย เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหเดชะบุญเจออะไรเนี่ย ไขควง เอามาทำอะไรก่อนนี่เหรอ ใช่เปล่า ไม่ใช่ โอ้ยน่าจะตรงเดชะบุญโอ้โห พี่เอาจริงนะตรงนี้พี่เอาไม้งัดเอาก็ได้นะ <laughs> แบบเอามืองัดเอาไม่ได้เหรอ โอ้โหเดี๋ยวดู เราต้องไปไหนโอ้โหโคตรไกลท่านผู้ชมเห็นตรงไฟไหมฮะ นั่นเป็นลางบอกเหตุที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา โอ้โหไกลอยู่นะ เฮ้ย มันจับเอ้าไปไม่ได้เวน อุ้ยดักควยมันดักควยเมื่อกี้ผมโดน อุ้ยโดนไปหนึ่งสเต็ปเมื่อกี้ ยังไงยังไง อ้ายยังไงอ้าย โอ้โหมันยังดูอยู่ไม่ห่างเลย โอ้โหมันเฝ้าไม่เลิกเลยครับท่านผู้ชม โอ้เชิด ไม่พี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ตรงนั้นก็ไปไม่ได้ครับมันแบบมันกั้นกันอยู่อะ ยากยากยาก มากูวิ่งใส่ไว้แล้วกันว้าย ไม่มีไว้พี่เอ้าชิด ไม่มีไว้พี่ไม่มีไว้ไม่มีไว้พี่คิดเอง อุ้ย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  พีเตอร์ตัวนี้นี่ดุร้ายจริงๆฮะท่านผู้ชม ไปไปไปอุ้ยกูรู้แล้วกูลืมอะไรลืมซาลาเปา ซาลาเปาอยู่นู่นเลยฮะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินมันไม่เห็นมันไม่เห็น แม่งเลยติด ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะเอ้าเวนนะงั้นกูหยิบเลยหยิบสิพี่พี่หยิบดิ นั่นแหละ แม่เมื่อกี้ใจหายใจคว่ำมันไม่ยอมหยิบ โอเคกูเข้าแล้วนะกูวางแล้วอย่า ฮ่าฮ่า โอ้โหยากอยู่นะยากอยู่นะแอบยากอยู่นะกลับมาเล่นอีกทีนึงก็ยังรู้สึกว่ามันยากอยู่นะฮะ โอเค เราทำให้ เฮือไททันตัวนี้สงบแล้วนะฮะ โอ้โหกินไม่เหลือเลยไปกันต่อฮะ นี่อะไร ไม่มีอะไร มาไม่มีมากวนอีกแล้วนะ ไม่มีอีกแล้วนะ
เจนไปไหนล่ะ
เชนไปไหนแล้วไม่รู้ มึงสงบแล้วนะพี่ เจนอยู่ที่นี่จริงๆด้วยเราต้องตามหาเธอให้พบ โอเค นี่อะไรเนี่ย โอ้โหรูปปั้นโคตรน่ากลัว อ้าวตรงนี้มีกระดาษฮะ อะไรอะ ไดอารี่ของเจนเช่นเคยมาดูกันฮะ เราตื่นขึ้นมากลางดึกอีกแล้วแต่ครั้งนี้เป็นกลางบ้านไม่ใช่บนที่นอนของตัวเองนะสติของเรามันดูเหมือนจะเลือนรางมากขึ้นทุกทีใครบางคนที่จ้องมองเราอยู่นอกบ้านนั่นมันช่างเหมือนกับคนที่พยายามจะเอาชีวิตเราในความฝันเลยเจน แกเป็นอะไรเนี่ย ทำไมแกถึงเป็นแบบนี้ โอ้โหทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ไม่รู้สิ ไปฮะ รอบนี้ชนะเปรต โคตรเจ๋ง ไปไปไปโอ้โหกลับมาบ้านเรือนไทยอ้าว <laughs> ไอประตูนี้อีกแล้วประตูใต้บ้าน เรียบร้อย โอ้โหประตูใต้บ้านอย่างกับประตูไปต่างโลกฮะท่านผู้ชมว่าแต่ทำไมบ้านเรามันมืดแบบนี้เนี่ย
กลับมาที่บ้านอีกแล้ว
โอ้โหกลับมาที่บ้านอีกแล้ว
แต่เจนอยู่ที่นั่น
อ่าฮะ
ต้องพาเธอกลับมา
โอ้โห ปีเราต้องช่วยหาทางเราต้องหาทางกลับไปช่วยเจนโอเค โอเคครับ แม่ผมว่า part นี้ก็น่าจะพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะฮะเอาเป็นสำหรับ part นี้ผมในรายการ OPK ต้องขอจากไปครับผมไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปแล้วครับผม bye bye